สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราก็มาดูที่ว่าไอตัวไฟล์ที่เรา จะนำเข้ามาจาก ออโตแคด นะครับ ไฟล์อาจจะกรอบมันอาจจะใหญ่เกินไปแล้วก็เซฟพอ Import เข้ามาแล้วหาไม่เจอเราก็มาดูที่ว่า เราจะทำการ Import ดูที่ว่า มันเป็นยังไง เอาไฟล์ดั้งเดิมเลย Import เข้ามา Import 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 เข้ามาได้ไหม ลองกดดู เป๊ะ เราจำไว้นะ เห็นไหมครับว่าไฟล์มันใหญ่โตมากเลยนะครับ ไฟล์ใหญ่โตมากนะครับ นี่เห็นไหม ซึ่งทำให้ไฟล์มันหนักนะครับ ไฟล์หนักมาก ไฟล์หนักมากนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ไฟล์ต้นทางดีกว่านะครับ ไฟล์ต้นทางไฟล์ต้นทางนี้เลย เราก็มาเช็คดูที่ว่า มันใหญ่จริงป่ะ มันก็ไม่ใหญ่นะ แต่ว่ามันทำไม Import เข้าไปแล้วมันทำไมไฟล์มันกว้างขวางมาก ขอบเขตไฟล์มันกว้าง มีอีกวิธีหนึ่งครับ วิธีการแก้ไขก็คือนี่เลย ผมก็ทำการคลิกครอบเลย คลิกครอบเสร็จ ลองเช็คดูดิว่ามีเขาปิด layer ไว้ไหมมีไหมปิดไหมปิดไว้ ลองเปิดดู ลองเปิดดู แล้วก็ปิด ลองอีกที ไม่มานะครับ ไม่มาเสร็จแล้วก็ มีทีก๊อปเลยครับ ก๊อปปี้เลย ก๊อปปี้ ก๊อปปี้เสร็จ กดบวก กด add เข้าไป กดวาง กดวางเสร็จปุ๊บ นี่เลย แล้วก็กด save save แบบบ้าน แบบบ้านปั๊บ R1 R1 เข้าไปโอเค งั้นเราไปลองดูอีกทีนึง ลอง Import เข้ามาอีกทีนึง กด New ใหม่นะครับ ขี้เกียจ อันนี้เข้ามา กด New เนาะ New ไว้เลย ปั๊บ Import นะครับ Import เข้ามา นี้เป็น New R1 นะครับ R1 Import เข้ามาปุ๊บ น่าเห็นไหมเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆ เห็นไหม เข้ามาแล้ว นี่เข้ามาแล้ว ปุ๊บเลย โอเคนะครับ วิธีง่ายๆ เทคนิคนะครับ เทคนิคง่ายๆ ลองมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ